เจอกับเหินฟ้าอินดี้เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนู ต้มเศษเนื้อนะคะ ทุกคนต้มยังไงนะคะให้ เศษเนื้อเนี่ยค่ะนะคะ ที่มันเหนียวมากๆเลยค่ะนะคะ ต้มยังไงให้มันนุ่มเร็วนะคะ แล้วก็ เวลาเราจะเอาไปต้มเอาไปแกงหรือว่าจะไปทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลาต้มนานนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองแก๊สนะคะเนี่ยค่ะมันเหนียวมากๆเลยค่ะเป็นเศษเนื้ออย่างนี้ค่ะ ทุกคนอย่างนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้มีตัวช่วยค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้จะต้มด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าจากทุกคนนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะนะคะ หม้อแรงดันไฟฟ้านะคะ หม้อแรงดันสูงไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มันจะเก็บ แรงดันนะคะ แล้วก็ จะช่วยทำให้ อาหารเรานุ่มเร็วสุกเร็วค่ะนะคะ ไม่เปลืองเวลานะคะประมาณ สามสิบ นาทีนี่ก็นุ่มแล้วค่ะ นุ่มมากๆเลยค่ะนะคะ เราสามารถเอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย หรือว่าจะเอาไปแกง เอาไปต้ม ยำต้มซุปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำพร้อมกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ มีตัวช่วยค่ะวันนี้นะคะ หม้อแรงดันเครื่องเดียวจบเลยค่ะนะคะเดี๋ยวมาทำกับเหินฟ้าอินดี้เลยนะคะ เตรียมของเลยนะคะหลักๆเลยก็มีเศษเนื้อแล้วเนาะทุกคนนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างเศษเนื้อมาพักไว้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องนะคะ เครื่องก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทุกคนนะคะ ไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะนะคะ
อ่า
ใบมะกรูดก่อนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ
เดี๋ยวตามเหิน
เครื่องเอ่อเครื่องที่เราจะต้มลงไป ในเศษเนื้อนะคะ ก็จะมีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีข่าแค่นี้เองค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นนะคะ หั่นตะไคร้ก่อนนะคะ ก่อนอื่น ตะไคร้นี่ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างมาแล้วค่ะนะคะ ก็เลยหั่นได้เลยนะคะ ค่ะนะคะ ตะไคร้ก็ประมาณใส่ลงไปในหม้อนี้เลยนะคะ ในหม้อแรงดันนี้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งถึงสองต้นนะคะ ทุกคนนะคะ ข่านะคะ ข่านี่เหินฟ้าอินดี้จะใช้ประมาณสองหัวค่ะทุกคนนะคะ ตัวช่วยตัวนี้ช่วยได้เยอะๆเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ช่วยได้มากเลย มันนุ่มเร็วค่ะนะคะ ประหยัดเวลาเราใส่ลงไปในนี้เลยค่ะนะคะ นะคะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคน ก็เป็นใบมะกรูดค่ะนะคะ นะคะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงข้างนอกเอานะคะเราต้มเพื่อให้มันนุ่มให้มันเปื่อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปรุง นะคะเราจะไปทำเมนูไหนเราก็ปรุงเอานะคะ ค่ะนะคะหลังจากใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วนะคะอย่างละต้นนะคะมีเอ่อมีข่าประมาณต้นครึ่งนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่เป็น เนื้อลงไปนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่หม้อเอ่อเนื้อเศษเนื้อนะคะลงไปในหม้อแรงดันตัวนี้เลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะนะคะใส่ไปในนี้เลยค่ะนะคะใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวสามสิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะทุกคนนะคะ นะคะมาดูว่ามันจะนุ่มขนาดไหนนะคะ ต้มด้วยหม้อแรงดันสูงไฟฟ้านะคะปิดแล้วค่ะนะคะ
อินดี้ก็จะ
เราก็จะมาจัดระเบียบนะคะ แรงดันสักหน่อยนะคะลูกลอยก็ให้ตรงเยื้องๆกันกับ ตัวนี้นะคะลูกกระเดื่องนะคะให้เยื้องๆกันนะคะปิดลมนะคะทุกคนอย่างนี้ค่ะหมุนมาเลยค่ะหมุนจานมาอย่างนี้นะคะนี่ค่ะนะคะลูกลอยให้อยู่ระหว่างตรงเยื้องกับลูกลอยนะคะนี่ค่ะนะคะพอนี้เราก็ฟั่มลงค่ะปิดให้มันดังแครกก่อนนะคะ อ่าพอดังแครกแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูตรงจุดค่ะนะคะมันจะมีจุดกลมๆให้ตรงกับจุดขาวๆนะคะแค่นี้เองแล้วก็เสียบปลั๊กนะคะอ่าแล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่สามสิบนาทีค่ะทุกคนนะคะเป็นอันว่าเดี๋ยวสามสิบนาทีเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันค่ะ ค่ะนะคะหลังจากเหินฟ้าอินดี้นะคะได้เสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมา ตั้งเวลานะคะสามสิบนาทีค่ะนะคะ หมุนไปที่สามสิบนาทีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวสามสิบนาทีแล้วค่อยมาเจอกันนะคะมาดูว่าเนื้อจะนุ่มขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะนะคะเราลองจับดูก่อนนะคะถ้ามันสู้มือนี้ ให้เราใช้เป็นผ้านะคะปล่อยแรงดันออกมาก่อนนะคะเอาตะเกียบ หรือว่าเอาเป็นที่คีบก็ได้ค่ะ ขยับหน่อยนึงนะคะให้แรงดันมันออกมาก่อนนะคะแต่อันนี้ของเหินฟ้าอินดี้เนี่ยพอมันสุกสามสิบนาทีปุ๊บใช่ไหมคะเราเอ่อเหินฟ้าอินดี้ก็ปล่อยให้มันระอุก่อนค่ะประมาณสัก สามสี่นาทีค่ะนะคะ แรงดันมันก็จะปล่อยออกเองค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะเปิด หม้อแรงดันนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะนะคะ ว้าวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะ อืมนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะสวยไหมคะเป็นเส้นสวยมากๆเลยค่ะนี่ นะคะร้อนระอุเลยนะคะแล้วก็ ประหยัดนะคะไม่เปลืองแก๊สเนี่ยค่ะเป็นเส้นสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ นุ่มนะคะระอุมากๆเลยนี่นะคะ นะคะ สุดยอดเลยค่ะนะคะเอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนื้อเปื่อยก็ได้หรือว่าจะต้มซุปนะคะก็อร่อยอร่อยหมดเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาตักกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตักนะคะ ตักใส่นี่เลยค่ะ หรือว่าจะ ทำน้ำจิ้มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ จิ้มก็อร่อยนะคะ ได้หมดเลย แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดค่ะ นะคะ นุ่มๆนะคะ นี่ นะคะ เป็นเส้นสวยมากๆเลยนะคะ นะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ อย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ นุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเส้นสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนไฟดี้ชิมให้ดูค่ะ นุ่มมากๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าเป็นอีสานก็จิ้มกับแจ่วขมก็อร่อยนะคะ หรือ จะเป็นแบบว่าต้มซุปซดน้ำก็อร่อยเหมือนกันค่ะนะคะ หรือจะไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ คือทำเมนูไหนก็อร่อยหมดค่ะนะคะ ต้มด้วยหม้อแรงดันเนี่ยค่ะนะคะ กินง่ายนะคะ แล้วอร่อยนะคะ มันยังรักษาคุณภาพอาหารด้วยนะคะ ถนอมอาหารค่ะนะคะ แถมยังนุ่มอีกต่างหากนะคะ สงสัยเหินฟ้าอินดี้จะหยุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องต้องต้องมีอีกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อย นุ่มเปื่อย เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เปื่อยนุ่ม เนี่ยนะคะ หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ อีกอีกชิ้นค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ต้มเศษเนื้อนะคะ ให้มันเปื่อยเร็วขึ้นนะคะ เอ่อเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เอ่อ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็กินไปหลายชิ้นเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้อนระอุเลยนะคะ อ่านุ่มนะคะ อร่อยทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเหินฟ้าอินดี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ